สมาชิก Park Run Thailand Mukdahan มาจัดกิจกรรม Park Run ประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ที่ เรามาที่ พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระ พันปีหลวงนะครับ ที่หน้าเทศบาล เมืองมุกดาหาร
สนามฝึกไม่ถอดนะ
เพราะว่าหมวกเราไม่เหมือนกันใช่ไหมมีเขียวบ้างดำบ้างใช่ไหม
มันต้องถอดอ๋อเวลายืน
ถอด ต้องถอด งั้นขออนุญาต
ต้องถอดหมวก
เราจะเอาสองช็อตนะช็อตยืนบนกับช็อตล่างเพราะฉะนั้นถ้ายืนอย่างนี้คนสูงก็ขึ้นข้างบนคนเตี้ยต้อง
ถูกต้อง
บาง
โอเค
คนสูง
ถอดหมวกนะครับถอดหมวกครับ ถอดหมวกเพื่อแสดงการไว้ทุกข์
เตี้ย
ขึ้นไปแล้วครับ
รอบนึงนะ
เสื้อหรืออะไร
เดี๋ยวเราจะไปยืดเหยียดตรง
120
ในสนาม
อันนี้คือเงา
เรา
แต่มันแหว่งเยอะ
มาถ้ามันนะ
มัน ครับ ตอนนั้นป้าตักจับตัวแต่
ต้องยกอีกได้ไม่กล้าไม่ได้ ใช่แต่ว่ายกอาจจะยกน้อยลง หมายถึงว่าตอนนี้กล้ามเนื้อมันทำงาน เราไม่เคยมันก็จะแข็ง กล้ามเนื้อมันตึง เดี๋ยวสันน้ำน้องค่ะ
<laughs>
แฟนนอนหลับฝันดี แต่งผีไปหลอก
เอาแล้วกระดูกคางเขาเอากระดูกคางยัง
<laughs>
เอาขายัง
เดินเดินเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว
เดินเลยแล้วเดิน
วิ่งไม่ได้
ฝ่าน้ำมูวันนี้นะ
เป็นอย่างแต่ขาเงาอยู่ขา
เดินอย่างเดียว
เงา โมเก้าสองเก้าก็ได้เก้า
<laughs>
รถระวังรถหน่อยหลบรถหน่อย
เบอร์48ระวังรถนะคะเบอร์48ข้างหลัง คนเบอร์
ตอนนี้ สมาชิก Park Run Thailand Mukdahan กำลังเดินรอบ สนาม
โอ้ยลบเป็นลูกไส้คนนี้ลูกไส้คนแล่นค่ะ
หนึ่งรอบ
ลบแล้วไส้ของว่ามีมองไปลบเป็นลูกไส้คนนี้
นะครับ ระยะทาง1 กิโลเมตร หลังจากพวกเราต่างคนต่างวิ่งไปได้ 404 กิโลเมตรแล้วนะครับเราก็มาวิ่งมาเดิน พร้อมกันอีก1 กิโลเมตรหนึ่งรอบ
ระยะ
มาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อย
เดี๋ยวหรือวิดีโอ
ไปเลยค่ะเดินผ่านกล้องไปเลย
ฟ้าก็สวย ท้องฟ้าสวยเหรอ
คุณครูอย่าบอกนะเดี๋ยวหน่อยเศร้าหน่อยใจเด้อ
หลายคนสวยอยู่
มาจากสูง
เรือมันเยอะ
คุณผีมันเนี่ย
เดียว ลองทำดูสิสาธิต ไขว้ไปข้างหลังจะได้ไม่ล้ม โค้งคำนับ โค้งคำนับ ถูกต้อง ก้มลง
มาข้างหน้าทำให้ดูหน่อย ท่านสุภาพบุรุษโค้งแบบ
ไปเปียกเปียกเปียก
ยังไม่ได้ขึ้นเวที
อ๋อ
นี่ ถ้าไปหูว่าเพิ่นนั่นติดนมก็เจ้าปลักติดจำไป เจ้าปลักติดจำไปพอดี
อันนั้นเด้มันเป็นแบบเรียบ
สูตรนี่แหละเพิ่นอยากเปลี่ยนเพิ่นอยากเปลี่ยนละมัน หนูละว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าสูตรแต่เพิ่นตัวสูงจะไปใส่สั้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 สมาชิก Park Run Thailand ของเราก็มาในชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ เพื่อไว้อาลัย แด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ แล้วเราก็นำอาหารอร่อยๆที่เราชอบนะครับ มาสู่
วันนี้มีอะไรนะ
เพื่อนๆกิน
อ่อหมู
แม่น้อยได้อะไรออมหมู
เอาหมู
ออมหมูเหมือนกันเปียกกับแม่น้อยเหมือนกันเลยโอ้ยน่ากินมาก
เจ้าเดียวกัน
แม่ทำบุญได้อะไรครับ
ข้าวเจ้าเราได้ไอ้
ได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ยำไอ้ปลากระป๋องเดี๋ยวอันนี้
ยำปลากระป๋องเหรอ
ป่นปลาทู
ป่นปลาท
อันนี้ป่นแห้งู เดี๋ยวได้ยำปลากระป๋องก่อน
โอ้แม่ทำบุญได้หลายอย่างเลยวันนี้
หลายอย่างนะว่ามี
ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้าอ๋อ
ค่ะ นี่ยำปลา
อันนี้ยำปลากระป๋องนะครับ
นี่ ทูแห้ง
อันนี้ป่นแห้งป่นแห้ง
ป่นแห้ง
ไข่ต้ม
ข้าวอันนี้นะ
แม่น้อยนะครับ
ข้าวไอ้
ข้าวอะไรเลย
เนี่ย
ข้าวกำบอก
ดอกอัญชัน
อ๋อข้าวดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
แล้วก็ข้าวสวย
แล้วก็ข้าวสวย ข้าวสวยนะคะ
แม่น้อยก็ได้ไข่ต้มนะครับ น้องขาวได้อะไรวันนี้น้องขาว
ไข่ต้มไข่ต้ม
อืม
นั่นเราไปเลยแผลแล้วว่ามือบ่สะอาดประสัน
ของวลินทร์ได้หมูยอทอดนะครับ โอ้น่ากินมากเลยสุปานีอันนี้ปอเปี๊ยะทอด น่ากินมากเลย อันนี้ข้าวอะไรของใครเนี่ยข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวอะไรไม่รู้ข้าวดอกฝ้าย
โอ้ข้าวดอกฝ้ายของใคร
โบ
ของคุณโบนะครับปอโบนะครับ มีข้าวหลามด้วย
คุยวันนี้แตงโม วันนี้มีแตงโมค่ะ
โอ้พี่กุยได้แตงโมนะครับ
เดี๋ยวน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ของ
ไปนะ
ปวีนาคาเฟ่นะครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรนี่
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วของใครเนาะ
ของป้าตั๊ก
อ๋อของพี่ตั๊กนะครับน่ากินมากเลย อันนี้กล้วยแข็งใหญ่ยาวของผมเองนะคร
เอาออักจากไอ้เขาซีอยู่
บ โอเค อันนี้ชุดกาแฟนะครับกาแฟต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้เป็นของปวีนาคาเฟ่นะครับ
เครื่องดื่มต่างๆอันนั้นของใครของเก่า
เครื่องดื่มต่างๆนะครับ
อันนี้เจลนะจ๊ะเจล
หมดเลย
ขนมด้วยนะครับ
ของมีนา
กับพวกอาหาร
จากปวีนาคาเฟ่นะครับ
ก็ในตักใส่
ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมสำรับกับข้าวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ทานข้าวร่วมกัน พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญูกตเวทิตา Park Run Thailand Mukdahan นี่ กำลังรับตอนนี้กำลังรับบิณฑบาตอยู่นะครับ <laughs>
อันนี้ว่า อมก้อน ถามอะไร
พวกนี้มีใบหนึ่งนะถ้วยใบ
มีอยู่นี่นะ
เจ้าเอาบ่เขาเจ้าเอาตักเอา
พอแล้ว เอาผมเอาแต่ข้าวรอครับเอาข้าวรอแล้ว <laughs> ไม่เอาข้าวสวยเอาแต่ข้าวรอ ตอนนี้สมาชิกเราก็กำลัง รับประทานอาหารเช้าร่วมกัน อย่างแซ่บๆงอนๆอร่อยอร่อยนะครับขอบคุณครับ ทางนี้มีอะไรบ้าง ยำปลากระป๋องแม่ทำบุญ ทางนี้มีอะไรอร่อยบ้าง ใส่บาตรให้หน่อย ครบหรือยังได้ครบหรือยังเอามาเทลงกันเลย โอ้มัน คือสิกินมัดหลายทำไมนี่
จะได้แข็งแรง
รักบัตร ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตัวสิกินเห็นบ่จะดอก เป็นแต่แซ่บปานนี้ ตอนนี้พวกเราก็กำลังรับประทานอาหารเช้าร่วมกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ อาหารที่เราชอบที่สุดแซ่บที่สุด เอามาแบ่งปันกันกินในทุกเช้าวันเสาร์นะครับ
ต้องขอบคุณช่างภาพนะคะ ถึงแม้ว่าจะช่วงหัก ก็ยังมาเก็บภาพให้ขอบคุณมากนะคะ ท่านพศิณศักดิ์
ผมหัว ครับขอบคุณครับผมหัวเราะมากไม่ได้มันเจ็บซ่วง
อย่าพยายามทำให้ผมหัว
อย่าพยายามทำให้ผมหัวนะ มันผมจะเจ็บซ่วง กล้วยแข็งยายาคนละครึ่งไปแล้วนะคร
เอาของได้ไหมัโครงการคนละครึ่งนะคะ
บ โครงการคนละครึ่งนะครับวันนี้
กล้วยน้องอันพศิณศักดิ์เข้าร่วมโครงการ
ครับ
คนละครึ่ง
ไปเยอะเลย
คนละครึ่ง
คนละครึ่งนะครับวันนี้
เอาไป
บอกค่ะครูได้อยู่คนละครึ่งไม่ได้อยู่
ครบกันอยู่ครับคนละครึ่ง ครบทุกคนครับ
ไปสุดซอยกันนี้นะคะ
กล้วยเข้าโครงการคนละครึ่งไปแล้วนะครับ
อนามัย ขอกระดาษอนามัยเนี่ยอุ๊ยตกใจ กระดาษอนามัย ครับครับครับ ครับครับ เกียร์อนามัยเกียร์
ใครยังไม่ได้ครับใครยังไม่ได้ หยิบเอานะครับ
อันนี้มาพี่เหมายังไม่ได้เนี่ย
คุณเมา
เอานี่เธอต้องใส่แก้วที่เธอจะยกอะไรมา
อืม